แหมเสียงภายนอกมันออกหูดีกว่าเดิมเยอะของเดิมลั่นมาก อันนี้นิ่งๆครับโอ้กากกันฝุ่นครับ โอ้คนบ้าเลยใส่หน้ากากทำงานทำอะไรครับพี่ นี่ทำอะไรครับนี่
ไม่บอกครับ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเอาดอกหมดแล้วนี่ครับไม่เลย ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักที่เคารพรักทุกท่าน ก็พบกันแล้วกับต้องสี่สูบ on tour ตอนนี้ตอนพักเที่ยงนะครับ ก็ว่าง พักเที่ยงเราก็มาได้มาทำการเอารถมาทำท่อนะครับ เจ้า klx230 ของเรา เพราะว่าเนื่องจากหน้าใจแก้วน่าจะหมดนะครับ ก็ถอดปลายท่อไปแล้ว เดี๋ยวช่างกำลังเปลี่ยนหัว ขี้เลื่อยอยู่ครับ นี่ครับท่อ FMF ท่อสูตรของ KLX คันนี้ นี่ครับดูความไหม้ดำปิ๊ดปีเลย เดี๋ยวผมจะผ่าเปลี่ยนไส้ในเปลี่ยนใยแก้วใหม่นะครับจะทำความสะอาดท่อด้วย เพราะว่าขับอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูแลรักษาเสียงมันเริ่มดังหนวกหูครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่เอนะครับ ช่างเอของเราทำการทำท่อรถยนต์อยู่ เดี๋ยวต้องรอคิวนิดนึงครับ นี่ครับเขาได้ใส่หน้ากากกันฝุ่นครับ โอ้คนบ้าเลยใส่หน้ากากทำงานโอ้ตายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่างแหนมนะครับพี่ก้องครับผมสวัสดีครับพี่ก้องครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ทำอะไรครับพี่ นี่ทำอะไรครับนี่
ไม่บอกครับผม
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเอาดอกดีเบตออกนะครับใช้สว่านกระแทกออกนะครับเพราะว่าเราต้องเอาไส้ในออกมา อันนี้ก็มีเจ้าหนี้ครับมาเก็บตังค์พี่ก้องครับ ผมเก็บเงินดอกแน่นอน นะครับทำการเจาะไป ต้องเจาะให้ครบทุกตัวนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องยิงดอกรีเบตใหม่ ก็ร้านอันนี้อยู่หนองไผ่ล้อมนะครับโคราชนะครับก็จะขายของแต่งรถด้วย650รถบิ๊กไบค์ทำท่อนี่ครับ เพียบเลย งานแบตเตอรี่รถยนต์ทำรถยนต์ก็ทำนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่งานเชื่อมเหล็ก นะครับร้านนี้ก็จะอยู่ แถวประกันสังคมหนองไผ่ล้อมนะครับหมอยาหนองไผ่ล้อม โคราชบ้านเฮานี่เอง นี่ครับบริเวณร้าน นี่ครับทางก็มาง่ายครับโล่ง ก็หลังจากที่เจาะครบทุกตัวแล้วก็ทำการดูไส้นะครับแต่เอียงคอเหมือนหมาเลย ครับดูไส้ว่ามันจะออกยังไงว่าไอ้ท่อตัวนี้ก็ไม่เกินความสามารถของช่างแน่นอนครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่างกล้องของเราครับเป็นคนเที่ยงธรรมจริงๆครับตอนนี้กี่โมงแล้ว เที่ยงครับผมโอ้โหเที่ยงธรรมจริงๆครับผม เราไม่เที่ยงไม่ทำ <laughs> ก็ทำการเจาะใหม่ครับเจาะอีกรอบ เจาะไปเจาะไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาเอาออกครับเจาะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอตัวกระทุ้งนิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องเอา ชุดเนี่ยออกจากกันไปเลยออกไป เพื่อเราจะเปลี่ยนไส้ใน เสียงมันดังครับก็มาทำการอัดไส้อัดใยแก้วใหม่นะครับ เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันก็จากการใช้งานนะครับหลายๆกิโลเข้าเนี่ยมันก็จะมีอายุของมันนะครับใยแก้วเนี่ย ก็จะไหม้ค่อยๆไหม้เสียงก็จะเริ่มดังขึ้นดังขึ้นก็พอถึงอายุแล้วเสียงมันดังแล้วก็มาสามารถมาทำได้นะครับส่งมาได้นะครับรับ จัดส่งได้จัดส่งก็ออกค่าส่งเองได้เลยค่าบริการก็แล้วแต่ท่อแล้วแต่ขนาดครับ ของทางร้านก็จะเป็นใยแก้ว A1 เนาะ
ไม่วันครับ
เป็นใยแก้วของ A1 นะครับไหนเฮ้ยใยแก้วอยู่
โอ้โหไม่เยอะเลย
ครับดูครับโอ้โห เยอะอันนี้ยังไหม้เยอะเลยใช่ไหมครับนี่
ไม่เยอะเลย
โอ้เละเลย ได้เวลาได้เลิกเปลี่ยนพอดีครับ นี่ก็จะเป็นไส้ในครับ
อันนี้กลับ
มันเริ่มเลยดูอะความใหญ่ของมัน ท่อใหญ่ก็จะยาวใหญ่อย่างเงี้ยครับมันถึงเก็บเสียงได้ดี ต้องงัดไส้ออกครับต้องหาที่โล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคัน
ไม่ค่อนข้าง
ต้องค่อยๆทำนะครับ
คันเลย
มันปลิวว่อนนี่คันแน่นอนเพราะเป็นใยแก้วเนาะ งัดออกมา รอ งัดเสร็จอีกทีนึงเดี๋ยวไปดูอีกที นี่นะครับจะเป็นใยแก้วตัวเก่าจากท่อนะครับก็เอาออกหมดแล้วนี่ครับไหม้เลย ขาดทะลุดำปิดปีเดี๋ยวเราไปดู ปลายท่อเรา ว่าข้างในมันโล่งหรือยัง นี่ โอ้เบาวิวเลย นะครับข้างในก็โล่งแล้วเรียบร้อยมองเห็นไหมหาไฟกัน นี่ครับโล่งเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาใยแก้วมาอัดใหม่นะครับ โอ้ แก้วเลย เกี่ยวอะ
เดี๋ยว
รถดอง นี่ก็
รถดองเลยขึ้นมาค่าใจเที่ยว
การตัด ใยแก้วอย่างประนีประนอมนะครับ
ออกไปมันก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อมันล็อกไม่อยู่
นี่ก็ดูว่ามันกี่ปีแล้ว
ตามขนาดเดิมของท่อแต่ละคันนะครับ หุ้มไส้เหมือนเดิมหนาๆเลย
500มัน ไม่โดด
เดี๋ยว นี่นะครับก็จะเป็นใยแก้วของรุ่น N1 A1 นะครับหนาๆเลยก็จะเป็นใยแก้วสำหรับบิ๊กไบค์นะครับผืนใหญ่ๆเลยหนามาก หนาจริงๆครับเดี๋ยวใหญ่กว่านิ้วอีก ก็ใยแก้วบิ๊กไบค์ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับจะดีกว่าใยแก้วถุงเล็กๆที่เป็นแบบถุงละ20 บาท15 บาทอะไรงั้นมันไหม้ไวครับ แล้วก็ใช้แบบดีๆไปเลย ถ้าใครมาสตาร์ทเสียงรถเสียงดังนะ <laughs> นี่ก็จะเป็นใยแก้วกระป๋องลงนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องเปลืองหน่อยแต่เยอะมากแต่มันไม่ดีครับ มันบางมากเลยยังกับเส้นได้อะอันนี้ก็จะเป็นใยแก้วทั่วไปนะครับ มีขายตามท้องตลาดถุงละ20 บาท แต่ของเรา ถุงละ800 บาทครับของดีไปเลย นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับอัดใยแก้ว ท่อรุ่นไหนก็อัดได้นะครับนี่ครับก็ใช้ไส้วัดตะแกรงวัดขนาดเลย ก็หลังจากที่เราได้อัดไส้แล้วใยแก้วเรียบร้อยนะครับก็ทำการยิงรีเบ็ดปิดรูเรียบร้อย เหมือนใหม่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นใหม่ๆเลย ก็เดี๋ยวจะมาใส่ ที่เดิมตาเดิม นี่ใส่ได้เลยครับผม ครับก็หลังจากที่เราได้เสร็จสิ้นแล้วประกอบเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูมาฟังเสียงกัน ว่า ท่อผ่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนี่ครับประกอบเรียบร้อย สตาร์ทครับ โอ้โห นุ่มนิ่มเหลือเกิน เสียงไพเราะสนอหูดีกว่าเดิมเยอะของเดิมลั่นมาก อันนี้นิ่มๆครับผมโอ้นิ่มๆ กลับมาหล่ออีกครั้ง ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะอัดใยแก้วครับทำไส้ในอัดใยแก้วผ่าท่อบิ๊กไบค์หรือเชื่อม slip-on ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ต้องสี่สูบได้เลย
ยังไม่แนะนำมอเตอร์ไซค์รีโมท
ก็อันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าผมจะพาท่านไปดูอะไรต้องสี่สูบ on tour bye